สวัสดีครับมื้อนี้
ไม่มีเวลาเซ็นไม่ยกเหล็กยกหยังใครสิยกไหวเอา
ก็มื้อสันวันดีครับ เฮ้ย คือมีบังฝุ่น
ไหนไม่ใช่บางปูน
อิหยัง
อันนั้นดี
จ้า
วันนี้อยู่กับจ๋าเจริญยางยนต์นะครับ เปลี่ยนชื่อร้านให้ใหม่แล้ว
โอ้ยมันจะตก
กูหลอดบ่เนาะสร้างเฮานี่เนาะ
จ้ามีงูบอกข้างใน
ไม่มี เขาฉีดอันนั้นไว้ตลอด
วันนี้มาอยู่กับช่างจ๋านะครับ
หนักเด้อว่าแมนว่าบ่หนัก
บอกแล้ว เราไม่ได้มีดีแต่หมอลำ เป็นไรอาจารย์
อุ้ยเดี๋ยวเก็บของออกมาให้หมดก่อน
รับป่ายางเส้นละ24ชั่วโมงครับ
เป็นยังเงาวะ เป็นยังเงา
บ้านเราอยู่ใกล้โรงงานยาง
โอ้
เนียนเลยป่ะนี่
นึกว่ามีของ ไม่ข้ากับโลกนึงมันเหม็นนะข้าก็เลยว่าเหม็นยังวะ
มื้อนี้ ใส่ได้เบิดแม่นบ่เครื่องนี่ โอ้เครื่องมือไฮเทคบ่ธรรมดาตัวนี้ ปั๊มลมไฟบ่นี่ ปั๊มบ่
ไม่
นี่แหละ
มีตัวรอกูอยู่ไหนวะ
คงเหลือแค่ความคิดถึง เอ้าคือบ่มาล่ะบ่ดิ
เสียบยัง
ไม่เราไม่ได้เปิดตรงนั้นเดี๋ยวจะเปิดให้
แม่นบ่เปิดเป็นอยู่บ่เอา
เปิดเป็น
ลงเอาลงเอาลงเดี๋ยวสร้างจ๋าเขาสิเปิด
โอ้เขามีเครื่องงัดยางยัง
ธรรมดาเด้นี่เบิ่งร้านเขา
ซื้อใหม่ก่อนจะปิดร้าน
ซื้อใหม่กันได้ใส่ยัง
ไม่ได้
ข่อยเห็นเล็บข่อยยันยางบ่แล้วอยู่ดอก
เปิดร้านนะ เขาเชื่อเลยว่าคนเขาร้านเธอหลายเดี๋ยวใส่สูทนี่แหละปลายางเบิดมือเบิดเว้นเลยทางออก
เป็นได้เจก็พอแล้ว
อ๋อคนที่จะสิลูกค้าก็จะสิมาตั้งแต่อันทั่วประเทศนะ
ก็ตามหา
ตามหามายางมาปะยางร้านนี้เนี่ยเปลี่ยนยางร้านนี้นะ
บ่ต้องไปเจาะยางยากเขาย่อมอันนี้เจาะยางเขาเองเลย
นั่งขันรับเงินอย่างเดียว
เขาเห็น แต่สร้าง
เฮ้ยเหล็กงัดยางมันเอาไปด้วยเหรอ
นี่ดิเล็กงานยาง
นี่เลยเล็กงัดยาง
ไหนได้ยัง
ขนาดว่าแม่จะของเฮียนได้นี่
ไหน
นี่ดิ
นี่เด็กตาเสือตาหมาบ่นั่น
ไม่อีกอันหนึ่งมันจะเป็นงัดเรเดียนอันนี้มันงัดธรรมดา
เอามีเรเดียนอีกบัดนี้เอ้านี่ล่ะอย่าเถียงเมียสร้างเขา
เออ แล้วก็มันก็จะมี เดี๋ยวหาก่อนตัวก่อนที่ใส่
อย่างงูตอดลูกเขาตายอยู่ดอก
ไม่มีงู
เข้าไปเฮ็ดหยังจานี่
ไหน
นี่แหม
ไอ้ปีดาบหายย่ามแรงยาง
อ๋อ
เดี๋ยวรถไม้เมียเขามาเขาสิบ่มาเอาไปใส่รถเมียใหม่เขาบอก
ห่วย
บ่หายเด้อ
ห่วย จะได้ว่าจักซั่น
อันนี้เอาไว้ระเบิดยาง กระมองเก็บของเนาะ มีแต่เหล็ก
ง่ายบ่เนาะสร้างจ๋ากูนี่
เดี๋ยวไปเสียเงินจังสร้างนี่
ให้ขี้ลายกันได้จักเส้นหนึ่งเด้อ
เนี่ยเฮียนุ่งกัดแก้ว ยุกกัดแก้วข้าวสายอ่ะ
มาเดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นต่อเอาก็ได้
เอา
แล้วไป
มาดูช่างจ๋านะครับ
พริก
ฮะ
ปีนปีน
เอาบ่ถือบ่ โอ้ย ไล่แล้วก็กระทะ
สุดปัดเงามันกระทะจังบาทแต่กระทะตะเลย
ไม่ได้ซื้ออันนั้น
หมื่น
อ่ะเปิดจัง
มา
ยัง
พริกร้อน ก็บอกอ่ะเดี๋ยวก็บอก
น้ำสไลด์เลยวะเขาใส่ยัง
สวัสดีค่ะ
<coughs>
ก็สอนตะลงสยาม
เดี๋ยวมาสอนต่อ อ่ะผู้สอนกับพ่อกองตองนี่ มาดูครับ
ก็เอาอันนี้ใส่ไง
มาดูกองจองการช่างครับ
จริงใช่ล่ะ
เอาใส่ยังไงทดลองแบบมันมี
มันต้องกระแทกสิกัน
บ่มันมีไล่หน้าไล่หลังบ่
บ่มีดอก
งั้นบ่
โมเมนเออห่วง มันจะกินไส้ละ
เดี๋ยวไปเอาน้ำสไลด์ก่อน
ถือบ่อาจารย์ ถือบ่อาจารย์เอา เดี๋ยววันนี้จะมาดูศิษย์ล้างครูนะครับ
บออันเขาว่าอำเฮียนเฮียนเขาว่าอันเปลี่ยนยางเด้ แต่เบิ่งนั่น
ช่างใหญ่ไม่มั่นใจตรงไหนช่างใหญ่
นั่นมันไม่นั่นเดียวกัน
แฟบครับ บ้านนี้ แฟบถุงหนึงใส่ได้เป็นปีครับ
บ่เคยซัก
สร้างภาษาผาเกียครับ
เบาบาปให้ซีตาหายก็จะเลย
ใส่แล้วก็ทิมครับซื้อเอาไหม <coughs> เป็นจังไหน ถึงไล่บออาจารย์
มันต้องมีลายไม่มีมันเวลา
เอาบ่ฮู้กันยังวะ มันสิมีลายนอกลายในอยู่แม่นบ่ นี่ไหม แม่นบ่อาจารย์
มันบ่คือกันเหรอ
เหมือนกัน
ก็ถามช่างเหี่ยวอ่ะ
แม่นบ่ เออโทรหาครับอ่ะเดี๋ยวเขาใส่ยางไงเดี๋ยว
มึงโทรมาทำไมเขาสิว่า
<laughs> โอ้ยไม่อยากมาน้ำดอกว่าท่าน ถามธุระ ซื่อๆ
คิดถึงกุลซีเขาสิว่า
โอ้ยสาวเฮ็ดแน่เว้า
กันได้ว่าฮอดผัวนี่ไหล
ก็มองตรงประเด็นเลย
เหมือนมือ โอ้อาจารย์จ๋า
อุ้ย อย่าดราม่าเด้อเจ๊เฮ็ดบ่เป็นอีหลีตั้งแต่จักปีหรอกว่าได้เปิดร้านเอา
สมคำคุยได้ไหม
มากระแทก
เอากระแทกเลย
นี่ล่ะซุ่มมันก็ถือกระแทก
มากระแทก
มึงเริ่มติจ้า ฮะ
แล้วจังไหน
บ้าสิพันกระแทกลงกับผู้ชายเขายังกระแทกก็ลง
อย่าใส่ผัวเขาเด้อผัวเขาเอวบ่ดีแล้วมันเฮ็ดงานบ่ได้
เอาขึ้นเหยียบแม่
คนเหยียบ
ไอ้โดมขึ้นเหยียบเลย
เห็นแต่ในคลิปนะถือว่าดัง
เอานี้เอานี้
ใส่เด้ยางเสียอีกเด้ เอาดีๆเด้อ
มันไม่มีอันนั้นปกติจะใส่เนยเอาดีเคาะเคาะไปเทละน้อยไหม
เห็นไหม
เออ
แต่มันพูดได้ที่ได้หนาแล้วพอดี
เสียจ้าพอสิ
นะ100 กว่าบาทไปจ้างเขา
เข้าบอ
อืดอยู่ปะ
อย่าว่า100 กว่าบาทเด้อ400ถ้าใส่ยางเรเดียนอะ
นั่นนะ
แกะเปลี่ยนอะ
อันนี้ไม่ได้แกะเปลี่ยน ใส่เฉยๆเนี่ย
ยิ่งกับว่าได้ยิ่งกันดิ
ก็แล้วมันสิง่ายนะ
นั่นไหมมันก็เข้าทีละนิด
มันไม่มื่นอ่ะใส่แฟบอีกได้ไหมมันไม่มื่น เขายังเยอะ
เข่าอยู่
โอ้บึง โจปูด
ปกติเขาก็ทาเนยหรอกมันก็สิเข่าง่าย
ให้มันมื่นนะ
โอ้ยค่ะ
ไม่อาจจะอีกว่าจ้ะ
ยุ่งกัดเว้ย
ฮะ
พี่เกิดสต็อปไปว่าเดี๋ยวจ้าพอดีนะ
บ่ต้องอยากได้นาดอกนี่แหละ
มันก็เลยนาซับกระดุมนี่
จะขึ้นเหยียบไหม ขึ้นเหยียบฟังหุ่น ก็ละฟัง
ยัง ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวกูเก่ง
มันต้องมีที่เกาะมันหาที่เกาะไม่เจอ
มึงดูกู กูไม่มีก็ได้สัมผัวนี่ นี่
ใส่ผัวคนอื่น
ใส่หัวคนอื่น
ใส่หัวคนอื่น อู้ยางแข็งแห้ง
มาดอีหลีเนาะคุณ
เหมือนเป็นนะ
มาดอีหลี FC เจ้าเข้าใจคำว่ามาดบ่
เฮ้ยเดี๋ยวกระทะกับยางเนี่ยมันอัน
บวงนี่เราสามเนาะ ถูกปะ
นี่
เออ เออกูเห็นเขาจะสั้นละ
รับ จะมา
อย่าดีใส่ปากเจ้าของเด้อ
โอ้ เออแมนไล่มันเป็นอยู่
เนี่ยอย่าไปนั่งเบิ่งซองเบิ่งกางเกงในมันเด้อ
นี่ไง บอกจ้าง
โอ๊ย
เขาไปเห็นเขาไม่ได้ใส่
รับตาเฮียรับตา
ไม่ได้ใส่เกงใน
โอ้นั่นนี่ เพราะว่ามันงานไงวะอีกปีคิว
เอาอย่ามาตรงนี้
ด่าอุ้ยด่า
มันลื่น
เอฟซีจะว่า
อย่าหัวสิ
ฝ่าวเดี๋ยวเป็นหยังหิวเข่านี่
อย่างเศร้าแล้วคนสิตกแล้ว
เอาอย่ามาอีก
เอามันไล่กันนี่สิวะ
เขาให้ไปจ้างเขา นี่เขาใส่เขาให้มันเร็วเร็ว
เอาใส่ อ๋อมันต้องเอามาตรงนี้มาฟังนี้แล้วก็
เพื่อเราอยากรำลึกความหลังกันนะ
เอาลองเบิ้ง
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวดูเขานะเขาเก่งไหม
อย่าไปพูดถึงเขา
รู้สึกว่าต้นกับกูไม่ทำอะไรรู้สึกว่า
เฮ้ยจ่าว่าน้องไปเห็นหนังกูจะตีปากเลยเดี๋ยวเขาบอกเขามี
ตีตีกูนี่
เมื่อกี้เรามีโอกาสแล้ว
ไอ้ดมเจ้าระวังข้างเจ้าดีเด้อ
เดี๋ยวหอดผัวเขา
มันสิดีใส่ข้างเจ้า
เดี๋ยวหอดผัวเขาช่วงนี้
มันไม่มีอะไรก่อนะเนี่ยก่อมันหาว่าเห็น
แล้วกลัวมันเดี๋ยววะ
มันต้องก่อไว้ด้วยอันหนึ่ง
มันวิ่งตามอย่างนั้นน่ะ
มันต้องมันวิ่งตามอ่ะ
งั้นเด้เอานั่นบ่ได้บ่นั่น
มันเป็นแบบไหนวะเนี่ย
ไอ้ดำๆอ่ะ
บ่เคยเปลี่ยนยางบ่
อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนนางเอกว่าท่านมานางเอก
อ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อค่ะ FC ค่ะคลิปต่อไปสวัสดีค่ะกูลงก่อนหมู่แล้วไว้ส่องกูหน่อย
ช่างครับ
ต้องไปทีละนิดเดี๋ยวมันจะลื่น นะ
มันลือ
มันลื่น
ตกทับโปรตีน
เขาเห็นผู้เดียวเขาคือเห็นง่ายเลย
ผู้เดียวอย่างสองคนแป้นี่จะยังแค่สองคน
บ่เห็นเขาถีบลงถีบลงเขา
เห็นร้านสอนการยางเพชรแป๊บเดียวฟุบฟับฟุบฟับ
เฮ้ยมันไม่เข้า เอากดลงอีก
มันต้องไล่ขอบ ไล่คุณไหม
ไม่นี่แหละ ทำไมมันปีนอย่างนี้คะ กดอีก
เหยียบไป
กูมาเปลี่ยนออกเด้อร้านยางนี่เปลี่ยนโดนโพด
นี่แหละเฮิร์น24 ชั่วโมงของแถว
คุณ
เอา
เปลี่ยนยางเสร็จหนึ่งใส่คนสามสี่คน
ปายางหนึ่งเส้น 24 ชั่วโมง
ปะยาง24 ชั่วโมงงั้นบ่
เหนื่อยแล้วเลี้ยงชาบูเลยนะ
อืม
เวลาเขาอยู่ในร้อยนึงสองเส้น
เทศกิน
ขี่มาไกลเนาะ
อืมคุณ
เออ
ดีใส่ ข้าง
กดอีกมันแข็ง
นี่ผู้ใดบ่เห็นเจ๊กิฟโดนนี่สาวกิฟค่ะ
ดีใส่ ข้าง
เออผู้บ่าวทั้งหลายใน YouTube นี่ฝากบอกเลยเด้อบ่ต้องโทรมาเบอร์สลอเด้อบ่แม่นเบอร์สาวกิฟดอก ใน YouTube นั่น บ่เหมือนเฮาไข่บ่อย่างแฮง สาวกิฟเหรอครับโอ้ยเนาะ
เออใครหลอกชอบโทรมาช่วงตี 5น่ะ ก็แบบเฝ้า <laughs> ยาเด้อคอยร้อนคอยนอนมาหลับ
บ่แม่นเขาอร่อยเมียโทรมาสิ
บ่ช่วงมันกำลังแบบ ผู้ชายอะสอดสิแจ้ง
ไม่อยากเสียข้าง
บ่อยากเว้าอะนะ เดี๋ยวมันสิติดเหลือง
แล้วเขาขี่เขาไทย
ไม่ได้ไปขี่เลย
ไม่ต้องตีจะเห็นแล้ว
จ้างเขาลุกลุกลุกง่ายเลยวะ
อันนี้ยางมันแข็งนะมันยางไม้ทะยางสมองมันง่ายกว่านี้
เบิ่ง เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้สาวแม่ฮ้างน้อย
เปลี่ยนอีก
อันนี้แม่ฮ้างใหญ่เด้อ
โอ้ย
แหกด่านเลย
มันมีไอ้งานอีกอันนึงอ่ะไอ้งานของเอเดียเหมือนกัน
เออ ถ้าจะว่าเล็กของเฉพาะมันอยู่
อืม
กระทะขึ้นร่อนบนละเนาะเนาะ
ร้อย ฮะอย่างนี้แหละ ถ้ามันมีเลยอ่ะมันจะลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย
นี่มันฝืดน้ำดินี่
ถ้าอันนี้อีกจ้ะ
มันฟืด
เอาน้ำอันนี้อีก
จะเหงื่อแตกแล้วเด้อ เห็ดสองคนกูเมื่อยปะนี่นะ
อื้อหือ
ไม่ได้คิดหอนเด้อ
อืม
คุณหออยู่ย่ำเฮ็ดเวียกว่าซั่น
จะเมื่อย คิดหอนย่างเอิญเสียงกูนะ
อ่า
เพื่องานถึงทางบอกเออ
เออ มันใส่ผิดลายนี่ว่ะ
เอา13 14 นาทีผ่านไป ตอนนี้พ่อรออยู่ ปะรับปะยาง24 ชั่วโมงค่ะ
อ่ะเอาออก
ไม่ ใช่24 ชั่วโมงหลายคันนะคันเดียวนะคะ
โอ้กล่องกระเป๋าอยู่หน้าร้านดีนะแอบข้างหน้าบ้าน กด
ยางของก็ใช้ยาง
เอาวางก่อน
อัน
อ่ะ
ยี่ห้อกิตินะคะ
กี่นาที
เคินกิติบอก
นาที10กว่า
กิติบอก
แล้วมันจะดีด
เดี๋ยวก่อน
นับ
ไปเอาอยู่โคราช
เส้นหนึ่งย่านบ่มีร้านซ่อมมีเส้นหนึ่ง
แก้ว
เขาเพิ่งงานไงนี่มองยากมันบ่ทันมาฮอดเด้นี่
ใช่มันสียากตอนที่มันสีเยอะ
ว่ามันเข้าปีนก่อนบ่เยอะ
เอา ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอกระทะลายเบิดโอ้
เอาแล้วไปลานก็ไล่คือกัน
ไอเดี๋ยวมันสีดีดีดี
เจ้าดิเจ้าสายกิบเธอเหยียบไว้ทางนี้ไว้
มันไม่ดีเธอเหยียบไว้
เนี่ยมันหมุน
เปลี่ยนยางเธอหนึ่งแม่งโคตรลำบาก
นั่นแหละ
คืออะไรยิ่งกว่ามาหมุนเลยมันหมุน
มัน ไปเกาะ
มันจะสู้ เออเขางัดบักยางไก่มันได้งัดจ่อ
เฮ้ยพี่ หลอดขาเลย อ่ะ
ๆอยู่บ่
จ้าเอาเข่าไปอีกมันสิหลุดปุ๊บนั่นเขาบอกแล้ว
ด้วยดี ไปได้อยู่
เห็นไหม
มันสิหลุด
เชี่ยวออกเลยบ่บัดนี้ไล่นั้น
ได้
นี่จ้ามัน
เอางัดเลย
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวอย่าเหยียบ
เอาออกได้อยู่
ตีได้บ่
ตีเลยก็ได้
นั่นมันบานเลยนั่นมันบ่ลงเลยนั่น
บ่ลงเลย บ่ลง งัดอีก
แค่สักเงียบเลย
บ่งัดเปิดทั้งผีก่อนไหม
โอ้ดำหมดแล้ว
ไงห้อง
ได้แล้ว
สำเร็จแล้ว
เหือแตกซะซะ
มึงสร้างเนื้อแตกเลย
ไหนไหนจุ๊บวะ ได้บอกแล้วจับอ๋อใส่แล้ว
เสร็จแล้วหนึ่ง
ดูช่างเหนื่อยแน่เลย
โอ้ตายตาย
พี่สิเมื่อยแฮะพูดทิพย์แน่น่ะ
โอ้ยยืนเบิ่งเขาซื้อกับเมื่อยพี่เอ้ยเบิ่งเนี่ย แต่ละตนครับเปอร์เซ็นต์เงินลอยเขา เบิ่ง โอ้ย เดี๋ยวมาดูวิธีการเติมลมของช่างจ๋านะครับ
ยกคืน
ฮะ เขาบ่ได้นอนบ่
ไม่
เอาขันต่อเขาเปิดเป็นกับธรรมดาเด้ คน มีน้ำมาละอาจารย์ โอ้ปั๊มลมแกเร็วเว้ย นี่ละชีวิตบ่มีผัว โอ้ น้ำไหม พ่อหรอบ่
ติดสาย
ก็ว่าอยู่ เอาหายหมดแล้ว ใช่แค่อีกนิดนึง เดี๋ยวมาดู เขาขันก่อนบอกเฮ้ยยังขันสอน
ยังไม่
สอนมามีเลยนี่เอาสอนมันเด้อ
สอนบ่แม่นบ่
บอ
ถ้าสอนอยู่
น่าดูช่างใหญ่แล้วครับ ดู <coughs> นี่บางร้านบ่มีได้แบบนี้
วิเลื่อนมาจากไหนก่อน
อันไปเห็นเล็บมา500ครับค่าแรง50 บาท
เอ้าทำไมมันไม่เจ็บมันไปโดนอะไรมา
สีบ่
ว่าสี
สีเลือดสีมาเลือดมันได้ใส่
เออฮัลโหล
<coughs> เอาดูอาจารย์นะครับ
ไม่อะสอน
ทั้งบีมันหันมานี่เนี่ย
เราก็ข้างบนมันจะมีไง
ฮะ
ที่มันก็
โอ้นี่ โอ้
เนี่ย บ่มีสอนมันบ่
บัว
เดี๋ยวไปหลักสอนกันแป๊บนึง
สอนก็ต้องรักด้วยครับ นี่สอนให้รู้จักคำว่ารักนี่แหละเขาเอื่นสอน <coughs> ต้องไปให้แม่ แม่เป็นผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงครับลิขสิทธิ์ โอ้อันนี้ได้ผลครับ คนต่อล่มต่อยังเป็นเบิดโอ้ย นี่คือเมียสร้างเมียสร้าง อันนี้เป็นสร้างใหญ่เอง
ไป
ยังมันขึ้นมาหลายขั้นตอนเดี๋ยวนี้
เผื่อมันไม่เข้าก็จะได้เอา